สวัสดีครับถูกจัง .com ครับขับสำหรับคนรักการ modify นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ทำรถ automatic สเต็ปลูกเล็กกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมา ถอยเครื่องออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการ modify ให้มัน ง่ายนะครับ แล้วก็ถอดชิ้นส่วนที่ติดกับรถก่อนนะครับ ก็จะมีพวกชุดสายคันเร่งนะครับ สายเบรกนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟของพวกมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วก็โช้คหลังครับ ครับ แล้วก็หูนะครับ หูยึด ครับก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆ ก่อนจะถอดนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ก็จะมี ชุดท่อน้ำมันนะครับ ชุดสายไฟที่เราจะต้องถอดนะครับ หูยึดตรงนี้นะครับ นี่ ก็ถือโอกาสล้างเครื่องไปด้วยเลยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้กะจะมา modify อะไรนะครับ แต่ว่าเห็นเครื่องมันเกิดกลางเหลือเกิน ก็เลยลองทำสเต็ปชุดเล็กให้เพื่อนๆดู เพื่อเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากทำนะครับ ก็สามารถเอาไปทำเองได้ง่าย ๆนะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมความพร้อมของฝาสูบกันนะครับ ก่อนที่เราจะนำฝาสูบเข้าไปประกอบนะครับ สเต็ปนี้จะเป็นสเต็ปลูกเชียร์นะครับ เราก็จะทำการ เปิด port นะครับ แล้วก็ ควักเบ้าเพื่อให้พอดีกับขนาดความโตของลูกสูบที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยสเต็ปนี้เราจะใช้ลูกสูบเชียร์นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาคำนวณ ปริมาณของ ห้องเผาไหม้กันก่อนนะครับ โดยเราจะใช้สูตรคำนวณก็คือ พาย r กำลังสอง คูณสูงนะครับ คราวนี้ เพื่อที่จะให้ ได้ความจุของห้องเผาไหม้ ที่เหมาะสมนะครับ หลังจากที่เราคำนวณตามสูตรแล้วเนี่ย ความจุของ เครื่องยนต์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 134 ซีซีนะครับ เราก็ต้อง คำนวณปริมาณของห้องเผาไหม้เนี่ย คือให้ได้ กำลังอัดเนี่ย 12 ต่อ 1 ก็คือให้ได้ประมาณ 11 ซีซีนะครับ ครับ โดยที่เราจะใช้ เข็มฉีดยานะครับ ฉีดลงไป ในห้องเผาไหม้นะครับ ให้เต็มไม่เป็นน้ำธรรมดานะครับ แต่ว่าผมใส่สีเข้าไปให้เพื่อนเห็นชัด โอเค เต็มแล้วครับ 20 cc นะครับ เราฉีดเข้าไปเต็มฝาสูบแล้วมันเหลือ 9 cc หักลบกันก็จะเท่ากับ 11 cc พอดีนะครับ ก็นี่ก็คือได้ค่าตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเอาฝาสูบที่เราเปิด port แล้วก็ ควักเบ้า ขยาย cc ห้องเผาไหม้นะครับ ไปประกอบในรถเราต่อไปนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาบดวาล์วนะครับ ในเมื่อเรารื้อเครื่องมาทั้งทีแล้ว เราก็ ต้องทำให้เรียบร้อยนะครับป้อง เผื่อว่า กำลังอัดของเราจะได้ไม่รั่วนะครับ ก่อนบดวาล์วเราก็ ทากากเพชรเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้สว่านปั่น แต่ว่าก่อนใช้สว่านปั่นเราก็ต้องน้ำมันหล่อลื่นแกนก่อนนะครับ ป้องกันปอกวาล์วสึกหรอนะครับ โอเคใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็สว่านนะครับ มาปั่นแกน ครับสูตรเดิมครับ แล้วก็น้ำกรอกทั้ง port ไอดีแล้วก็ port ไอเสียนะครับ ถ้าไม่มีน้ำซึมออกมาก็แสดงว่าไม่รั่วนะครับ ก็ใช้ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่แหวนรองนะครับ สปริงนะครับเอาด้านที่มีสีลงนะครับ เมื่อสังเกตดูขดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเอาด้านที่มีสีลงไป เสร็จเราก็ใส่เกือกม้านะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นแคมนะครับ ที่เราจะยัดใส่ลงไปในฝาสูบนะครับ นี้เราก็ประกอบวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่แคม นะครับ จะฝาสูบตัวนี้นะครับ ไปประกอบ แต่ว่าผมลืมบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าจะมีเทคนิคนิดนึงในการใส่หัวเทียนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูเขี้ยวหัวเทียนนะครับ เราต้องขันด้านที่ไฟมัน spark นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ เพื่อที่จะให้การจุดระเบิดดียิ่งขึ้นนะครับ ครับ เราก็จะมาเริ่มประกอบ แหวนลูกสูบกันก่อนนะครับ นี่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ แหวนลูกสูบเนี่ย มันจะมีอยู่3ชุด ก็คือ มีแหวนอัด2ตัว แล้วก็แหวนกวาดน้ำมันอีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย แหวนอัด2ตัวเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ มันจะมีตัวคม อยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวมนอยู่หนึ่งตัว เพื่อนๆลองเอามือลูบดูหรือไม่ก็ลองสังเกตดูนะครับเขาจะทาเคลือบเทฟลอนไว้ด้านบนเนี่ยครับ ก็คือตัวที่เคลือบเทฟลอนเนี่ย มันจะโดนความร้อนสูง ให้เราเอาไว้ด้านบนนะครับ ส่วน ตัวคมเนี่ยให้เราไว้ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ เราก็เริ่มจาก ใส่ แหวนกวาดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาจัดปากแหวนกันอีกทีหนึ่ง ครับเสร็จแล้วครับเราก็มาจัดปากแหวนกันต่อนะครับปากแหวนเนี่ยเราก็ต้องจัดให้ ปากแหวนเนี่ยไม่ตรงกับด้านที่ รับแรงนะครับก็คือจังหวะอัดกับจังหวะระเบิดนะครับก็คือว่าเราก็จะจัดปากแหวนมาไว้ด้านข้างๆนะครับ แล้วก็สลับกันไปซ้ายขวาก็อย่าให้ปากแหวนตรงกันนะครับ ลืมบอกเพื่อนอย่างหนึ่งก็คือว่าให้หันตัวอักษรเนี่ยคือขึ้นด้านบนด้วยนะครับเพราะว่าแหวนบางชุดเนี่ยอาจจะมีสารกันความร้อนเคลื่อนไว้ด้านบนนะครับเนี่ยครับก็คือให้หันตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องเราก็มา ลอง test ขั้นตอนสุดท้ายกันดูนะครับก็คือโดยการที่เดี๋ยวเพิ่งใส่หัวเทียนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองหมุนเครื่องกันดู แล้วก็ตรวจดู mark นะครับ คือ ดูว่ามีอะไรติดขัดภายในหรือเปล่าเราตั้ง mark ผิดไหมนะครับ หลังจาก เราลองหมุนเครื่องดูแล้วไม่มีอะไรติดขัดนะครับก็ เดาได้ว่า ไม่น่าจะมีการตั้งจังหวะผิดหรือว่า ใส่ mark ผิดนะครับส่วน mark เนี่ยเราก็จะมาดูนะครับก็จะมีตัวคำว่า high นะครับ เนี่ยนะครับ ชี้มา แล้วก็ส่วน mark ฝั่งนี้นะฝั่ง timing นะครับ ก็จะมีขีดนะครับแล้วก็ดูขีดให้ตรงกับ ฝั่ง mark น้ำแหลมตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ พยายามดู mark ให้ตรงนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว วาล์วจะทำงานผิดจังหวะแล้วก็ เขกกับหัวลูกสูบได้ ก็เดี๋ยวผมจะใส่หัวเทียนเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดู ลืมใส่สายหัวเทียน นี่เป็นการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ ถือว่าผ่าน ครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะรถไปซิ่ง เราก็จะมาตรวจเช็คครั้งสุดท้ายกัน เราก็จะมาดูองศาไฟจุดระเบิดกำลังอัดแล้วก็น้ำมันนะครับ เพื่อค่าที่มันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ก็เราก็จะมาดูไฟก่อนนะครับ โดยใช้ AF นะครับ กำลังอัดนะครับ แล้วก็ องศาไฟจุดระเบิดนะครับ เราใช้ timing light นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวัดกำลังอัดกันก่อนเลยนะครับ ครับกำลังอัดก็ อยู่ที่100 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ ก็ถือว่าต่ำอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ลูกสูบเชียร์ขึ้นไม่สุดนะครับ จริงผมก็ไม่อยากจะปาดเสื้อมันลงนะครับ เพราะว่ากลัวโซ่มันจะหย่อนครับ ก็ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับตั้งองศาไฟกันนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะให้แก่กว่าเดิมสัก2 องศานะครับ ครับ เพื่อที่จะให้ เชื้อเพลิงมีระยะในการเผาไหม้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ วัดส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ตัว AF นะครับ ในการวัดมันจะบอกค่านะครับ บนหน้าปัดมันก็จะมีส่วนผสมหนาบาง แล้วก็ถ้าบางมากๆมันจะมีไฟเตือนนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้มัลติมิเตอร์ก็ได้นะครับ โดยค่านี้จะบอกออกมาเป็นโวลต์นะครับ ก็ เราก็จะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบวิ่งจริงกัน หลังจากที่เราล้าง คราบหนอนแล้วก็คราบขี้ตะไคร่ นี่ออกนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ